สวัสดีครับ ผมจีฮะเจอแล้วช่อง Just Toy ครับช่องที่ชื่นชอบการเก็บสะสมฟิกเกอร์โมเดล One Piece Scale WCF ครับ คลิปนี้ก็มาแนะนำแนวทางการเก็บอีกแล้วนะครับ จะเป็นกลุ่มไหนชุดไหนยังไง ไปดูกันเลยครับ แนวทางการเก็บเผ่ามังกรฟ้าและก็ ซี พี ศูนย์ นะครับ อันดับแรกนะครับ เราต้องมีเผ่ามังกรฟ้าก่อนครับ นี่ชุด เอ็ม เอ็ม นะครับ จำลองอยู่ที่ดินแดนแมรี่จัวนะครับผม และอีกตัวหนึ่งที่เราต้องมีนั่นก็คือสัตว์เลี้ยงของเขานั่นเองครับ นี่ฮะ ตัวนี้ครับ นี่ครับ สัตว์เลี้ยงของเขาครับ นี่นะครับ ไม่หายใจร่วมกับใครนะครับ เขาเลยต้องใส่อันนี้นะฮะ วางลงไปครับ นี่เป็นไง อ่า หลังจากนั้นก็ต้องมีองครักษ์ครับ ก็จะเป็นตัวนี้ครับ ซาโบ ปลอมตัวมานะ แต่ว่าเขาใส่ชุดองครักษ์ไง ของเผ่ามังกรฟ้ามันก็เลยต้องแบบ เออ เอามาวางสักหน่อยมันก็จะเข้ากันนะครับ นี่ฮะ วางตรงนี้ครับ อ่า เห็นไหม อ่า ปลอมตัวมาครับผม แล้วก็เลเวลลี่เหมือนกันครับ ก็จะเป็นนี่คาคุนะครับผมนี่ครับ วางลงไปครับ เปลี่ยนจาก ซี พี ธรรมดาเป็น ซี พี ศูนย์ แล้วนะครับ นี่จัดให้มันไม่บังกันนะ อ่า โอเค เห็นไหมนะครับ ตัวต่อไปครับนี่สเตลลี่ครับ มาใหม่ฮะ นี่ฮะ วางลงไปเลยครับ นี่ยืนข้างบนหน่อย อ่า ครับ ยังไม่พอครับ จริงๆก็จะเป็นบ๊อบลุงจิชุดขาวนะครับ จริงๆอยู่ในชุดนี้แหละ แต่ว่าผมใช้ตัวฟิล์มโกลนะ เพราะว่าผมมีตัวนี้ครับ แต่จริงๆถ้าเพื่อนซื้อเรลลี่ก็จะได้ครบเลยนะครับ นี่ อ่ะ นะครับผม ได้แล้วยังไม่จบครับ ตัวต่อไปครับ นั่นก็คือทหารเรือครับ นี่ เห็นไหม เพราะว่าเผ่ามังกรฟ้าเขามีอำนาจนะครับผม ยังไม่จบครับ ขาดอีกคนนึงครับ นี่ครับ เป็นดั้มหลังจากที่เข้ามาหน่วยใน ซี พี ศูนย์ เปลี่ยนชุดนะครับ เป็นลูกน้องของลุงจิวางลงไปครับ นี่ฮะ ว้าว แนวทางการเก็บเผ่ามังกรฟ้าและก็ ซี พี ศูนย์ นะครับ เห็นไหม เข้ากันแล้วนะครับผม นี่เห็นไหม มีเจ้านาย มีสัตว์เลี้ยง มีองครักษ์ มีองครักษ์ โอ้โห เป็นไงครับ เซตนี้ฮะ โอ้โห เท่มากๆเลยนะครับผม นี่ครับ เผ่ามังกรฟ้านะครับผม โดยที่มีซาโบปลอมตัวมาอยู่นะครับ อืม ไม่มีใครรู้นะครับผม นี่ก็เป็นสเปนดัมนะครับ กับทีมงานของเขานะฮะ แล้วก็มาถึงตัวสำคัญของ ซี พี ศูนย์ นะครับ ที่ทำหน้าที่องครักษ์ของเผ่ามังกรฟ้านั่นเองครับ นี่ฮะ เป็นยังไงฮะ เป็นยังไงบ้างครับสำหรับคลิปนี้ครับเรียกได้ว่าแนะแนวทางการเก็บแบบง่ายมากๆเลยนะฮะสำหรับใครที่อยากรู้ว่ากลุ่มไหนต้องเก็บยังไงสามารถคอมเมนต์บอกกันได้เลยนะครับผมหรือเพื่อนๆเก็บแบบไหนเนี่ยก็สามารถบอกคอมเมนต์กันได้เลยนะฮะเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมคลิปนี้ขอลาไปก่อนสวัสดีครับ